10 ปีก่อนเสี่ยวหย่าและเพื่อนๆเล่นพิเรนจนทำให้เพื่อนร่วมชั้นชื่อเสี่ยวลินตกลงมาจากตึกและเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมาเสี่ยวหย่าก็ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกผิด จนกระทั่งเธอได้รับจดหมายที่ไม่ลงชื่อเขียนว่าความจริงไม่เคยถูกฝังไว้ ในจดหมายมีรูปภาพติดมาด้วยเป็นภาพช่วงจังหวะที่เสี่ยวหลินกำลังจะตกจากตึก ด้านหลังรูปภาพเขียนว่าพบกันที่บ้านเก่าเที่ยงคืนนี้ เสี่ยวหยาตัดสินใจไปที่นั่นเพื่อพยายามไขปริศนาที่เกิดขึ้นในอดีต ภายในบ้านเก่าเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น และมีกระจกแขวนเต็มผนัง กระจกทั้งหมดสะท้อนภาพของเสี่ยวหยาแต่ว่าภาพสะท้อนของเธอดูบิดเบี้ยวผิดปกติ ทันใดนั้นเสี่ยวหยาก็พบว่าภาพสะท้อนของเธอในกระจกขยับได้ ภาพสะท้อนจ้องมองเธออย่างเย็นชา และยิ้มเยาะอย่างน่าขนลุกพูดว่าเธอคิดว่าเธอจะหนีไปได้หรอ เสี่ยวหยาหันหลังเพื่อจะหนีแต่พบว่าประตูถูกล็อกไว้ ภาพในกระจกค่อยๆ ยื่นมือออกมาจะจับเธอ ในขณะเดียวกันเสียงของเสี่ยวหลินก็ดังขึ้นในห้องสิ่งที่พวกเธอเป็นหนี้ฉันถึงเวลาต้องชดใช้แล้ว ภาพสะท้อนในกระจกปรากฏภาพเพื่อนๆที่ร่วมในเหตุการณ์พิเรนครั้งนั้น ใบหน้าของพวกเขาค่อยๆ บิดเบี้ยวราวกับกำลังทนทุกข์ทรมาน เสียงของเสี่ยวหลินดังขึ้นอีกครั้ง พวกเธอทั้งหมดไม่มีใครหนีรอดไปได้ เสี่ยวหยารู้สึกถึงมือเย็นๆวางบนไหล่ของเธอ เธอหันกลับไปและพบว่าภาพสะท้อนของเธอในกระจกจ้องมองเธอสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง นี่คือการตอบแทนสำหรับสิ่งที่พวกเธอทำ ไม่กี่วันต่อมาเพื่อนๆของเสี่ยวหยาก็หายตัวไปทีละคน ส่วนเสี่ยวหยาถูกขังอยู่ในกระจกของบ้านเก่าไม่มีทางหลบหนีได้ ภาพสะท้อนของเธอยืนอยู่ข้างนอกกระจกมองเธออย่างเย็นชาพูดว่าการแก้แค้นเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น